อเอากล้อง
Where are you เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ถ่ายได้ไหม
เป็นตัวเลยถ่ายละถ่ายละ ว้าว ไม่ต้องกินเม็ดหนึ่งว่ะไม่งั้นตายแน่เลย โอ้โห แน่เนี่ยดีนะยังไม่เข้า
ทำไมอ่ะ เดินผ่านเลยปะ What the fuck
มันจะ มันจะเห็นมันจะเห็นยังไงวะอยากรู้ ลองดู
กินยาก่อนก็ได้
อยากรู้มันจะเห็นยังไง ไอ้นี่เอ้ยไม่ใช่วะนี่มันกล้องน้องที่ถืออยู่
คนที่ถ่าย
เฮ้ยเห็นว่ะไอ้เข้ อ้าว โคตรเท่
เฮ้ยกดออฟเสร็จแล้ว
เฮ้ยเห็นเห็นจริงว่ะไอ้เข้เทคนิคอ้าว เออ
อะไรวะ
โคตรโกง
กด What the fuck <laughs>
เฉียดว่ะไอ้เหี้ย โอ้ว้าวอ้าวว่าแล้วมันต้องทำได้ ไปเลยดีไหมเนี่ย
ซีเรียส ถ่ายน้ำดำอ่ะไม่มันไม่ไม่ไม่ทำหรอก
เข้าไปตายแน่เลย ขนาดน้องเพิ่งกินมาก็แบบลดรัวๆเนี่ย อ่ะกรอบละไปดีกว่าเนี่ยอุ้ยสบายใจ ลงเลยไอ้นี้ต้องลง อันนี้ต้องลงว่ะ ยังไงก็ต้องลง
สมองสองร้อยไอคิว
เนี่ยตั้งกล้องแบบสองร้อย ไอ คิว แล้วเห็นพอดีด้วย
ร้อยแปดสิบ
ว้า